สวัสดีครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับโฟล์คผ่าดวงกับช่องมูไปเรื่อยนะฮะเราจะไปทุกที่ที่มีมูเพราะเราคือมูไปเรื่อยครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่วัดกู้จังหวัดนนทบุรีนะฮะและตอนนี้เราอยู่หน้าศาลพระนางเรือล่มหรือศาลสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะครับพระนางเรือล่มเนี่ยเป็นชายาของรัชกาลที่5นะครับซึ่งก่อนท่านสิ้นพระชนม์เนี่ยท่านได้ประสบอุบัติเหตุเรือล่มและสมัยก่อนเนี่ยมีกฎมนเทียนบานนะฮะที่ห้ามข้าราชบริพารหรือผู้ชายนั่นแหละแตะตัวมเหสีเลยซึ่งก็ทำให้ไม่มีใครกล้าลงไปช่วยทำให้ท่านสิ้นพระชนม์พร้อมกับธิดาในครรภ์นะครับ และในวันนี้นะครับผมมีน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันมานานแล้วสมัยเล่นละครเวทีด้วยกันเลยระยะเวลาเป็น10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีเหตุที่ว่าพระนางเรือล่มเนี่ยมาเข้าร่างและวันนี้นะครับเราจะมาหาความจริงกันว่าทำไมและเพราะอะไรพระนางเรือล่มถึงต้องมาเข้าร่างน้องนะครับขอต้อนรับน้องกวางเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กวางธนสรรักชลพัฒน์ค่ะ
น้องกวางเป็นมายังไงฮะทำไมถึงเชื่อว่าพระนางเรือล่มเนี่ยมาเข้าร่างรู้สึกอะไรตลอดเวลาที่ผ่านมานานเท่าไหร่แล้ว
ก็ถ้าย้อนไปได้ก็น่าจะประมาณเกือบ10 ปีเหมือนกันค่ะ
เกือบ 10 ปีเลยใช่ไหมเริ่มต้นจากอะไร
ค่ะ เริ่มแรกเลยอ่ะคือมีร่างทรงคนหนึ่งเป็นคนทัก เพราะว่าหนูเหมือนจะมีเซนส์มาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ย พอเวลามีอะไรมาสื่อกับเราอย่างเงี้ย เราก็จะมีแบบท่าทางคือจะนั่งพับเพียบแล้วก็ร้องไห้
แล้วก็ มีฝันไหม
มีค่ะมี
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ
ได้ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านในของศาลหรือพระตำหนักของพระนางเรือล่มซึ่งภายในก็จะประดิษฐานองค์จำลองของเสด็จพ่อร.5หรือพระปิยะนะครับแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทานะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกับน้องกวางดูว่าความเป็นมาเป็นยังไง
ครั้งแรกเลยก็คือเริ่มจากการฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยแต่ทีนี้ก็ไม่เคยรู้ว่าเป็นใครอะไรยังไงเราก็คิดแต่ว่าคงเป็นเทวดาอะไรอย่างเงี้ยจนพอมีครั้งหนึ่งคือหนูได้ไปแบบเหมือนตำหนักร่างทรงเขาก็ได้มีการทักคือเคยไปหลายที่แล้วหนูก็ชอบมูไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
จนพอบางครั้งนั้นอ่ะเขาได้มีการทักเพราะว่าหนูเหมือนรู้สึกมีความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนจะมีอะไรแบบผ่านตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะหนูจะเหมือนแบบมีเซนส์ใช่ใช่มีเซนส์ตั้งแต่แบบเด็กเลยแล้วก็จะนั่งพับเพียบร้องไห้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยประจำ
มีอาการ
เหตุการณ์ที่น้องเป็นนะเคยเจอมา2 ครั้งคือเล่นละครกับน้องจำได้ว่าเราออกฉากพร้อมกันเรามีนักแสดงคนหนึ่งอ่ะวิ่งมาบอกว่าให้ไปดูน้องกวางหน่อยน้องกวางไปไหว้เสียงพ่อแก่แล้วก็พอก้มลงกราบแล้วก็ไม่เงยขึ้นมาเลยรู้สึกว่าไม่ดีแล้วแล้วก็ไปตามพี่โฟกมา
อืม อืม อืม
พี่โฟกก็ดึงกลับมาให้
อืม
อันนั้นคือเหตุการณ์ครั้งแรกเลย
ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะสื่อให้ว่าอะไรอะไรเป็นยังไงแต่อยากจะถามกวางเพิ่มขึ้นนิดนึงว่าและนอกจากเหตุการณ์พวกนี้มีอะไรอีกไหม
คือที่ชัดเจนเลยคือครั้งล่าสุดที่เล่นละครของมหาวิทยาลัยก็ครั้งนั้นคือต้องบอกก่อนว่าหนูอ่ะจะเป็นแบบว่าเหมือนจะมีลางมีเหตุอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นมันไม่ใช่ฝันแต่มันแบบเหมือนเห็นภาพเห็นอะไรอย่างเงี้ยไปก่อน
อืม อืม
แล้วจนพอคือวันนั้นต้องเป็นการซ้อมใหญ่และอีกวันหนึ่งอ่ะจะเป็นการแสดงจริง
อืม
ซึ่งทุกอย่างคือมันต้องจริงหมด
อืม
แล้วคือวันนั้นอ่ะหนูก็กึ่งหลับกึ่งตื่นไปแล้วก็เห็นตอนแรกเห็นเป็นผู้ชายใส่ชุดราชปะแตนโจงกระเบนสีม่วงยืนอยู่มุมของโรงละครที่แบบนักแสดงจะต้องออกแล้วหนูอ่ะก็เห็นตัวเองในนั้นที่มันเป็น
อืม
ฉากหนึ่งที่จะต้องมีการฆ่ากันตายอะไรเงี้ยแล้วหนูเห็นตัวหนูอ่ะคืออยู่ดีก็แบบหงายท้องไปคือแบบ
อ้าว คือเห็นตัวเองเหรอ
ใช่ค่ะเห็นตัวเองแล้วหงายท้องไปคือหมดสติเหมือนหนูยืนอยู่กับผู้ชายคนนั้น
เห็นเป็นชุดเห็นเป็นรูปร่างเห็นหน้าเห็นชัดเจนเลยไหมหรือว่าเห็นเป็นแค่เงาลางๆหรืออะไร
เห็นค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะคือต่อจากที่หนูฝันนะคือพอเช้าหนูก็จะโทรหารุ่นพี่คนหนึ่งก็คือพี่
น้องโทรมาตอนเช้าบอกว่าวันนี้รู้สึกแปลกๆไม่ขอมาซ้อมได้ไหมบอกว่าไม่ได้พอน้องมาถึงอ่ะก็เลยเดินไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งไม่รู้แน่ไม่แน่ใจว่าเขามีเซนส์หรือเปล่าแต่เขาบอกน้องว่ารู้สึกอะไรให้ปล่อยอย่าฝืนแล้วน้องก็ลงไปนั่งพับเพียบร้องไห้เหมือนเดิม
อืม
ก็เลยลองเดาดูว่าใช่พระนางสุนันทาใช่ไหมแล้วท่านก็หันมาบอกว่าเก่งมากนะที่รู้ว่าเราเป็นใครอยู่อย่างนั้นนะตั้งแต่เช้าจนถึงแบบพบค่ำเลยแบบเกือบ6 ชั่วโมงอะเลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่ท่านมาคือมาทำไมมาเพื่อปกป้องมาเพื่อดูแลหรือว่ามาเตือนอะไรคืออยากรู้เหตุการณ์ตรงนั้นเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมถึงต้องเป็นน้องกวาง
มันเหมือนคิดถึงเหมือนแบบ จะร้องไห้
คือตั้งแต่ที่ผมเข้ามาตรงนี้นะฮะอันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามาครั้งแรกเหมือนกันก็ถึงทราบว่าศาลเนี่ยจะมีอยู่2จุดมีจุดนี้แล้วก็จุดริมน้ำซึ่งที่ผมสื่อเนี่ยจุดพระตำหนักเนี่ยจะแรงกว่าซึ่งเดี๋ยวจะให้กวางลองไปไหว้ตรงนั้นดูนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้น
เป็นพระตำหนัก
ที่นี่ก็จะเป็นจุด1ใน2จุดหลักๆที่เขาจะมาไหว้กันในวัดกู้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรแล้วก็บนบานศาลกล่าวเป็นชุดไทยเป็นสบาย
เวลาขอพรนี่ขอเรื่องอะไร
จริงๆท่านบอกว่า จริงๆขอได้หมดนะโชคลาภความรักเพราะว่าท่านเป็นมเหสีรัชกาลที่5และเป็นมเหสีที่ตามตำนานได้ชื่อว่าเป็นองค์ที่
เหมือน
รัชกาลที่5ทรงโปรดที่สุดเพราะงั้นขอความรักได้
ข้อมูลนะท่านชอบดอกกุหลาบ
ใช่ก็เหมือนรัชกาลที่5ไง
เหมือนร.5เลย
ใช่ก็คือถวายเหมือนกันได้เลยความสวยงามขอเรื่องเกี่ยวกับพวกชื่อเสียงได้
แล้วอย่างของไหว้พวกอาหารคาวหวาน
ได้หมดได้หมดได้หมดแต่ว่าที่สื่อท่านจะชอบของหวานเช่นขนมไทยอ่ะ
อ๋อชอบขนมไทย
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเค้กก็ได้อะไรพวกเนี้ยขนมโบราณเค้กเคิร์กแต่ผลไม้ก็ถวายได้
ขนมโบราณ มงคล5อย่าง
อะไรอย่างนี้ใช่ เหมือนแบบเรียกเขาเรียก ให้เหมือน
กวาง น้องกวาง โอเคไหม ตั้งสตินะตั้งสติก่อนขึ้นมาหาพี่ก่อน ไปเอาทิชชู่ให้หน่อยเอาทิชชู่ให้พี่หน่อย โอเคไหมใจเย็นๆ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 เมื่อกี้คือตอนพาน้องขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนถ่ายให้ไหว้ก่อน ให้ไหว้ให้นึกถึงก่อนอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ร้องไห้ขึ้นมาเลย ร้องไห้แล้วก็ฟุบไปแบบเมื่อกี้ก็เลยวิ่งลงไปตามว่าแบบน้องเป็นอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวให้พี่โฟกช่วยดูให้ก็ได้ พี่โฟกช่วยหน่อย
ตอนน้องสัมผัสน้องสื่อน้องเห็นถึงน้องมีสายสัมพันธ์กับพระนาง
สายสัมพันธ์ใช้คำว่า ด้วยดวงชะตาที่ต้องกันมากกว่าแต่สายสัมพันธ์เป็นลูกเป็นหลานแต่อดีตชาติไม่ใช่แต่เป็นดวงชะตาที่ต้องกันดวงชะตาถึงกันที่สามารถสื่อสารกันได้คุ้มครองกันเป็นลูกเป็นหลานเหมือนลูกศิษย์แต่ไม่ใช่แบบว่าลูกแท้ๆหรืออดีตชาติเป็นไม่ใช่
อ๋อไม่มีความเกี่ยวข้องกันในอดีต
ไม่ใช่สายเลือดอย่างนั้นไม่ใช่สายเลือดอย่างนั้น
ไม่ได้เป็นทางสายเลือดแต่ว่ามีความสัมพันธ์ในเรื่องของ
ใช่ใช่ ของชะตา
ชะตา
ที่ต้องกัน และดวงแบบนี้พอเกิดมามี sixth sense วิญญาณที่ต้องการส่วนบุญจะชอบที่จะมาสื่อมาขอมาติดต่อมาสัมผัสเพื่อให้เขารับรู้ว่าเขาต้องการส่วนบุญนะเพราะงั้นข้อเสียคือจะคุมไม่อยู่ถ้าขาดบุญขาดสมาธิแล้วถึงขั้นถ้านานๆเข้าและเราจะปล่อยให้อะไรมาผ่านก็ได้มาสื่อก็ได้และเป็นนี้ไปเรื่อยๆอนาคตร้ายแรงที่สุดก็จะทำให้เราเหมือนคุมสติตัวเองไม่ได้สิ่งที่คุมตัวเองได้คือบารมีของเราคือเราต้องหมั่นสร้างสมาธิสวดมนต์ทำบุญกรรมฐานแต่ของกวางนี่ก็ต้องบำเพ็ญเยอะๆกว่าคนอื่นเขาจะทำให้ตัวเองดีขึ้นแล้วคุมตัวเองได้
แล้วพระนางต้องการอะไร หรือ
เขาไม่ต้องการอะไรครับที่พี่สื่อเมื่อกี้นะ
อ่า
แต่เขาแค่เหมือนแบบเขาเรียกว่ากวางกำลังจิตอ่อนเพราะหนึ่งบุญไม่ผ่านบารมีก็ไม่พอด้วยทำให้พอสื่อปุ๊บไปรับรู้ความรู้สึก
ความรู้สึกของเขา
เรื่องราว
ของเขาแต่ท่านไม่ต้องการไม่ได้ต้องการให้อะไรทำอะไร
เพราะตอนแรกที่หนูก้มลงไปอ่ะหนูมองแม่น้ำมองตรงนี้แล้วแบบว่า
แค่นั้น ใช่ อันนี้
ทำไมต้องมาเสียตรงนี้
ใช่ สิ่งที่กวางนอนลงเมื่อกี้แล้วหันหน้าออกคือเขากำลังเห็นภาพในฌานของเขาในความคิดของเขา
เห็นไหมกวาง
เห็นเป็นภาพเดียวกับที่พระนางเรือล่มเคยเห็นเคยประสบ
มั
กวางเห็นไหม
ความรู้สึกนั้น
นเป็นแบบความรู้สึกมันเป็นแบบว่าทำไมต้องที่นี่ต้องเป็นแม่น้ำต้องแบบจะมีความสุขแต่ไม่ได้มีเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้มันตีไปหมดอ่ะ
ใช่ใช่ นั่นแหละ เขาเรียกว่าความรู้สึกเดียวกัน เพราะฉะนั้นกวางเลยไปรับรู้ความรู้สึกตรงนั้นที่ว่ากำลังจะมีเป้าหมายไปมีความสุขแล้วไปไม่ถึงพอน้องรับรู้ความรู้สึกนั้นได้ปุ๊บเลยอินกับตรงนั้นเหมือนตัวเองอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเหมือนจูนกันติดไปจูนอยู่ในความรู้สึกของพระนางเรือล่มนั่นแหละคือเหตุผลที่น้องร้องไห้เพราะว่าถามว่าโดนเข้าไหมไม่ใช่โดนเข้า
แล้วไม่ถึง
ห้อยพระหรือมีอย่างอื่นช่วยได้ไหม
ก็ได้ส่วนหนึ่งจริงๆควรจะห้อยด้วยซ้ำไปอยู่แล้วเพราะดวงอย่างนี้ต้องควรห้อยพระคุ้มครองไว้
มันเหนื่อยไหมกวางหมายถึงว่ารู้ตัวเองไหม
อย่างเมื่อกี้เนี่ยรู้ตัวแต่แบบว่า
ควบคุมไม่ได้
คุมตัวเองไม่ได้
ประมาณนั้นมันก็ไม่ได้ว่าแบบคุมไม่ได้เลยหนูจะพูดยังไงอะแต่อย่างตอนละครเวทีอะอันนั้นอะมันเป็น feel เหมือนแบบทีวีอะทีวีที่แบบช็อตที่มันแบบซ่าแล้วมันแบบเหมือนติดติดดับดับอะแล้วก็เห็นภาพแบบติดดับดับอะแล้วเสียงก็แบบสู้ๆแล้วก็เป็นเสียงคนข้างนอกแล้วก็เสียงสู้แล้วข้างนอกอย่างเงี้ย
ทีวีช็อต
เพราะสิ่งหนึ่งที่กวางเป็นแบบนี้ด้วยที่กวางไม่สามารถนั่งสมาธิได้หรือกวางไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เพราะว่ากรรมในภพนี้ด้วย
กรรมจากอะไรอะ
กรรมในภพนี้ส่วนหนึ่งก็คือกรรมจากเด็ก
มีคนเคยบอกต้องขอขมายังไงบ้าง
ขอขมาก็คือจุดธูป7ดอกแล้วก็ขึ้นผลไม้บอกกล่าวขอขมาเราสามารถจะสร้างบุญได้เราสามารถสร้างสมาธิและสวดมนต์ได้ แล้วพอทำได้ปุ๊บ เราจะดีขึ้นเราจะคุมตัวเองได้ดีขึ้นและจะไม่เป็นบ้าในตอนปลาย
แล้วถ้าทำได้นอกจากดีขึ้นหน้าที่การงานชีวิตการใช้ชีวิต
แน่นอนชัดเจนขึ้นเพราะว่าเขาคนมีเซนส์
อะไรอย่างนี้น้องสามารถฝากตัวเป็น
ใช่นี่กำลังจะถามเลย
ลูกเป็นหลานเลยได้ไหม
ไม่แนะนำ อันดับแรกเราอยู่ความเป็นจริงก่อนแล้วก็ ปฏิบัติตัวให้ได้ก่อนดีกว่า
แต่ถ้างั้นกราบขอไหว้ขอพรก็คือทั่วไปก็คือได้หมด
ใช่
ไม่มีปัญหา
อย่างเงี้ยเวลาพระนางสื่อถึงกวางหรืออะไรเงี้ยให้กวางรู้สึกเงี้ยพระนางเขาดูแลปกป้องแล้วแบบ
เขาปกป้องอยู่แล้วเพราะว่าเขาเรียกว่าชะตาต้องกันคือเป็นสิ่งที่ปกป้องแต่ปกป้องยังไง ก็ ต้องมาจากพื้นฐานบุญของเรา หลักๆเริ่มจากตัวเรา เช่นเดียวกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเยอะยังไงคุ้มครองยังไงกวางต้องสร้างฐานบารมีให้ตัวเอง สร้างบุญให้ตัวเอง อันดับแรกเลยถ้าไม่มีจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
พอได้มาพูดคุยกับพี่โฟกในวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก เหมือนได้คำตอบแบบจากหลายๆอย่างที่เราแบบสงสัยมานานแล้วก็ รู้สึกสบายใจขึ้น รู้สึกแบบ เหมือนไขข้อข้องใจของเราอะจากหลายๆอย่าง
พอรู้ว่าวิธีปฏิบัติตัวหรืออะไรที่พี่โฟกสอนมา เราคิดว่าเราจะทำแบบนั้นได้ไหม
ก็จะพยายามตั้งใจทำตั้งใจแบบเสริมบารมีของตัวเองให้มันแบบว่าเราจะได้แบบได้อะไรได้มันก็ดีกับตัวเราเองด้วยแล้วก็อาจจะดีกับคนอื่นที่เราสามารถอาจจะแบบไปช่วยเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาส จะได้กลับมาสักการะ มาที่ตรงนี้อีกแต่ยังอยากกลับมาอยู่ไหม
กลับมาแน่นอนค่ะ ก็ยังคงศรัทธา พระนางเรือล่ม เหมือนเดิมค่ะ
ฝากอะไรถึงรายการมูไปเรื่อยหน่อยครับ
ก็ฝากถึงแฟนๆชาวรายการมูไปเรื่อยนะคะใครที่มีข้อข้องใจหรือว่า มีเคสที่ใกล้เคียงกับ EP ต่างๆหรือว่าแบบแขกรับเชิญหรือว่าบางคนอาจจะอยากสักการะบูชาอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเข้ามาดูรายการมูไปเรื่อยได้ค่ะอาจจะได้คำตอบที่ตัวเองสงสัยอยู่หรือว่า ได้บางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะเสริมบารมีให้กับตัวเอง ก็ลองเข้ามาดูก็ได้นะคะรายการมูไปเรื่อยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องกวางนะครับขอบคุณนะครับที่
ขอบคุณค่ะ
เสียเวลามา อยู่กับเรามามูไปเรื่อยกับเรานะเพราะเราจะไปทุกที่ที่มีมูนะครับอยากให้น้องกวางฝากผลงานเลย
ตอนนี้ผลงานการแสดงก็ยังไม่มีอะไรนะคะแต่ก็ฝากด้วยค่ะเรียกใช้เรียกแบบจ้างได้ค่ะแล้วก็กำลังจะเปิดร้านค่ะเป็นเสื้อผ้าเด็กนำเข้าก็จะมีทั้งพร้อมส่งแล้วก็ pre-order นะคะ
ติดต่อ
ชื่อนาวาน Happy Kids Shop ค่ะทางเพจ Facebook ค่ะ
เอาละครับสำหรับ EP นี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับพอหอมปากหอมคอนะครับแล้วก็ติดตามมูไปเรื่อยของเราต่อไปนะครับเราจะไปทุกที่ที่มีมูเพราะเราคือมูไปเรื่อยนะฮะสำหรับ EP ต่อไปสนุกแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ